ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ต้องปรารภความเพียรแต่พอดี ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับปฏิบัติสมถวิปัสสนา หน้า 329 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 22 หน้าที่ 420 ข้อที่ 326 โสนะ ฉันนั้นก็เหมือนกันแล ความเพียรที่ปรารภมากเกินไป ย่อมเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่าน ความเพียรที่ย่อหย่อนเกินไป ย่อมเป็นไปเพื่อความเกียจคร้าน โสนะ เพราะเหตุนั้นแหละ เธอจงตั้งความเพียรแต่พอดี จงเข้าใจความที่อินทรีย์ทั้งหลาย ต้องเป็นธรรมชาติที่เสมอเสมอกัน จงกำหนดหมายในความพอดีนั้นไว้เถิด